จะมาพูดถึงในส่วนของ street soccer นะครับ ซึ่ง street soccer เนี่ยก็คือการเล่นบนพื้นดิน ถ้าในต่างประเทศเราเขาจะเรียกว่า ground move นะครับ ground move หมายความว่าการสัมผัสบอลแล้วคลึงบอลไว้ตลอดเวลาด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ ถ้าท่าพื้นฐานของ ground move ก็จะมีก็มี แอคก้า นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของของ street soccer ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีท่า basic ทั่วไปก็มีท่า sleeve นะครับ ท่า stop ball
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับคุณวุฒิ Around the World มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาเล่น street soccer กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่รู้จักกันดีในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าบ้านเรายังเล่นน้อยอยู่นะครับ ซึ่งถ้าได้ได้เล่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้พัฒนาทักษะของฟุตบอล แล้วเอาไปใช้กับบอลของแบบที่เราเล่นก่อนหน้านี้ ทำให้ครองบอลได้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับนัทจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับกีฬาที่ใช้ความสวยงามและทักษะในการเล่น ซึ่งจะเป็นชนิดกีฬาอะไรนั้นนะครับ ก็ต้องติดตามกับคนนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณวุฒิ Around the World นะครับ ซึ่งแหมชื่อเสียงนี้ได้มาอย่างไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นท่าพื้นฐานของกีฬาของ street soccer
อ่าครับ
หรือ freestyle soccer ที่เป็นส่วนหนึ่ง จะเป็นท่าท่าพื้นฐานคือการควงบอล
ครับ
ท่ามันจะเป็นท่าที่ว่าเออเหมือนเปรียบเสมือนว่าลูกบอลเป็นลูกโลกแต่ว่าขาเราจะมีการวนวนรอบ
ครับ คุณวุฒิครับที่ไปที่มาของ Street Soccer นะครับเป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปของ street soccer จุดเริ่มต้นของมันก็คือเริ่มต้นมาจากนักเตะที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเดียโก้มาราโดน่า
ครับ
ซึ่งเขาเล่นด้วยทักษะที่สวยงาม โดยใช้ทักษะในการผ่านคู่ต่อสู้ด้วยพื้นที่แคบๆออกไปได้ ซึ่งพอพอตรงนี้มีมาราโดน่าเป็นต้นต้นแบบก็มีให้มีคนเอาเทคนิคของมาราโดน่าไปฝึกเพิ่มเติมต่อ
ต้นแบบ ครับ
ตามท้องถนนท้องถนนต่างๆ
ครับ
ก็เล่นด้วยความสวยงามเล่นด้วยการที่จะไม่ใช้กำลังในการปะทะ
อืม
ใช้ฝีมือล้วนๆทักษะล้วนๆ
ครับ
Breaker Futsal Trick trick cool cool เปลี่ยนคุณให้เป็นเทพ
Around the world หนึ่ง เลี้ยงบอลไปข้างหน้าพร้อมสับขาหลอก สอง ดึงบอลและตวัดบอลขึ้นด้วยท่า Around the world สาม แตะบอลกลางอากาศให้อ้อมตัวคู่ต่อสู้พร้อมวิ่งไปรับบอล
ท่าที่ว่ายากผมทำได้ คุณก็ทำได้ Breaker Futsal Trick โปรดติดตาม trick ต่อไป
สวัสดีครับ พบกับผมวุฒิราดูเวอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคฟุตบอล street soccer มาเช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำเสนอเทคนิคฟุตบอลชื่อท่า hocus pocus นะครับ เป็นนักเตะ ที่ชาวบราซิลใช้นะครับ คือโรนัลดินโญ่ แต่ว่าทาง Skill to Win ได้เอามา ใช้ในซีรีส์ของเขานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างท่ากันนะครับว่า ท่านี้เป็นยังไงว่าแล้วก็อย่าง โรนัลดินโญ่ได้ใช้เนี่ยเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ
But you already know we in the club. But you already, but you already know we in the club. But you already, but you already know we in the club. But you already.
ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบทเอ่อการการฝึกนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องเอ่อกติกาเบื้องต้นก่อนสองสองสามหัวข้อนะครับ คือเรื่องแรกคือเรื่องชื่อท่านะครับ อย่าไปยึดติดตายตัวว่ามันชื่ออะไรนะครับ ขอให้เราทำตาม ท่าที่เรามั่นใจว่าเราทำถูก นะครับ แค่นั้นพอสองวิธีการฝึกนะครับ ก็สามารถฝึกได้หลากหลายรูปแบบ อย่าไปยึดติดนะครับว่าต้องฝึกอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนอะไรเงี้ยขอให้ทำแล้วออกมามันได้เหมือนกัน ประมาณนี้คร่าวๆครับผม เจอกันครับ ครับ ก็มาดูส่วนของ อ่าการฝึกกันนะครับของท่า hocus pocus นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ อ่าเริ่มจากพื้นฐานคือ step over นะครับ นี่นะครับ ต้องพอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับจะทำให้ท่าติดง่าย นะครับ อ่า อันนี้อยู่ที่ว่าท่านจะใช้ขาขวาหรือขาซ้ายอยู่อยู่ที่ท่านออกแบบนะครับ อันนี้ของผมถนัดขวาผมก็จะใช้ ข้างซ้าย นะครับ ข้างซ้าย อ่า อันนี้จบขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราไปดูขั้นตอนที่สองต่อเลยนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนที่สองนะครับ จะเป็นท่าคล้ายๆพวก อ่าคล้ายๆ kite turn นะครับ อย่างนี้นะครับ เข้ามาผสมนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า อ่า เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆพวก ท่าพวกลาโบน่านะครับ ลาโบน่าจะเป็นลักษณะ เตะ อ่า ด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ด้าน step over นะครับ อย่างนี้เข้ามาแล้วจิ้มอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถจะดีไซน์การสอนได้หลายรูปแบบนะครับ ผมอธิบายเหลือสองส่วนก็ได้สามส่วนก็ได้นะครับ ว่าจะแบบข้ามขั้นมาเลยไม่ต้องมาแบ่งออกเป็นลาโบน่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาหนึ่งสองสามมารวมกันนะครับ มันก็เป็นเริ่มต้นจาก <coughs> ท่อมหนึ่งก่อนนะครับ สองตีมาให้เร็ว <coughs> แล้วก็ อันนี้เป็นสามเลยนะครับ แตะสามไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ รอบนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้ทำแบบยังช้าๆนะครับ โอเคก็ฝากเสริมนิดนึงครับถ้าจังหวะที่สามเนี่ยครับต้องมีการเอียงตัวช่วยนะครับมันถึงจะทำได้ง่ายคือไปปุ๊บต้องเอียงตัวมาอย่างนี้ นะครับ รอบนะครับ แล้วมันจะทำให้ท่าที่สวยสมบูรณ์แบบนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวอย่างสาธิตกันนะครับว่าท่าที่ที่ติดสมบูรณ์แล้วมันเป็นยังไงกันไปดูกันครับ ครับก็ ทิ้งท้ายก่อนจากกันนะครับ ก็อยากให้ผู้ที่ฝึกฟุตบอลนะครับ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้เน้นเรื่องพื้นฐาน ฟุตบอลก่อนนะครับเรื่องการเดาะบอลนะครับเพราะถ้าท่านทำการเดาะบอลได้เนี่ย หรือเด็กที่ฝึกเนี่ยก็จะมีพื้นฐานที่ดี เวลาลงบอลในสนามจะ control บอลได้หมดนะครับ แล้วก็เด็กที่โตไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ฝึกแล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมเดาะบอลก่อนเนี่ย เขาจะข้ามขั้นไปเลย นะครับ ก็ฝากไว้ว่าให้ไปลองฝึกเดาะบอลให้ดีนะครับ ก็ดูสังเกตได้จากนักเตะระดับโลกทุกคนเขาจะเดาะบอลได้หมดนะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันครับ ครับก็ทิ้งท้ายช่วงนะครับ ว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของ การฝึกฝนนะครับผมก็เลยอยากว่าเผื่อคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ยเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่ได้เอาไปฝึก ฝน พัฒนาฟุตบอล เทคนิคด้านนี้มานะครับเพื่อเอาไปเอาไปใช้ต่อยอด แต่ปัญหาคือว่าหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเออเรื่องเดาะบอลอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี part นึงนะครับเป็น part ของ พวกลูกยกบอลอะไรพวกนี้มันจะทำให้ยากต่อการใช้งานนะครับถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเรื่องการเดาะบอล นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ฝึกแล้วดูคลิปผมผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันฝึกได้ง่ายก็อาจจะมีการไปพัฒนาต่อยอดหรือรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นทีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีปัญหายังไงเนี่ยก็อยากให้ ปรึกษากันได้จะปรึกษาทางผมก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับว่า จะสร้างกลุ่มยังไงอะไรกันเงี้ยแต่ปัญหาเรามันมีการรวมทีมหรือรวมกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจะคือจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่อง วิธีการทำงานนะครับ อ่าก็อยากให้นึกถึงเกี่ยวเรื่องวิธีการให้เครดิตนะครับหรือระบบการให้เครดิตที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ให้เครดิตเข้ามาถึงว่าแหล่งที่มาที่ไปเนี่ยว่าวิธีการเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมายังไงเช่นวิธีการฝึกฝนนะครับ ท่าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับไปของใครมาอะไรก็อยากให้ reference อ้างอิงถึงตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลังจากที่มีการรวมตัวแล้วเนี่ยว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ จากปัญหาที่ผมเจอมาเช่นว่ามีการแบบมาโจมตีผมเกี่ยวเรื่องว่าการเข้าไปถามราคางานนะครับเวลารับงานอะไรเงี้ยพอหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยก็จะมีราคางานเกิด การการจ้างงานเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปข้าม step ข้ามขั้นตอนกันนะครับเช่นอย่างที่ผมเจอมาคือมีการข้ามเอ่อข้ามหน้าข้ามตาเข้าไปถามราคางานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นผลไม่ดี ไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าใครจะรับเยอะน้อยมากน้อยขนาดไหนก็คือมันเรื่องกติกามารยาทนะครับการอยู่ด้วยกันอย่างมีมารยาทนะครับ ก็อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ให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 ้รู้จัก ขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไป ข้าม step อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้เดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสผมจะอธิบายเพิ่มทีละกันถ้ามีใครมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับก็อยากให้แบบว่า อยู่ด้วยกันแบบอย่างโอเคหน่อยไม่มีการไปมีผิดมารยาทกันนะครับหรือข้าม step อย่างที่ผมเจอมานะคือมีการถามราคางานแล้วก็มีการมาโจมตีกันอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับก็ เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงว่ากันต่ออีกทีแล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติม